มาครับอยู่กับพี่ทิพี่ชายของสุภโชค
อืม
วันนี้ต้องซุยขอมาอัปเดตแฟนถามมาเยอะสุภโชคหายไปไหน
นะ
คือวันนี้มันมีข่าวลือเยอะสุภโชคกับซัปโปโรเนี่ย
อ่า
บางคนบอกเช็คหายไปสองเกมแล้ว
อืม
โค้ชไม่ชอบไม่ใช้และบางคนบอก ซัปโปโรไม่ส่งลงเนี่ยเพราะว่าบีบไปสุภโชคย้ายทีม
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นสำหรับสุภโชคถึงหายไป
เอาง่ายๆเลย พอเห็นเริ่มหายไปเว้ยไอเราก็เป็นห่วงเว้ย พอเป็นห่วงก็ถามไอ้หนูเป็นไงเนี่ย ก็ได้คำตอบสั้นๆมาว่าอ๋อตึงนิดหน่อยพี่เดี๋ยวกลับมาแล้ว
ว่า ก็คือพูดง่ายๆว่า2เกมที่ผ่านมาสุภโชคมีอาการบาดเจ็บ
เออ อ่า
เจ็บจาก
ไม่สมบูรณ์เนี่ยใช้คำว่านี้เออ
ไม่สมบูรณ์จากนัดที่เล่นในบ้านแล้วเขาถูกเปลี่ยนตัวออกอ่ะ
อ่า
มีอาการตึง
ตึงตึง
ซึ่งก็ต้องพัก
ก็นิดๆหน่อยๆนี่อาทิตย์เดียวเองเนี่ย
ก็พักหนึ่งอ่ะ ก็พักประมาณ 1-2 วันแต่ไอช่วง 1-2 วันที่พักอ่ะ
มันสองเกมไง
เจลีกมันเตะต่อเนื่อง
เออใช่
สุภโชคก็เลยหายไม่ทัน
ใช่
ร่างกายเลยไม่พร้อมที่จะลงเล่น
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าเจ็บก็เลยไม่มีชื่อ2เกม
ก็เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้แข่งตอนเที่ยง
พรุ่งนี้แข่งตอนเที่ยงเขาบอกว่าหายแล้ว
อืม บอกว่าหายแล้ว
น่าจะลุ้นมีชื่อ
ลุ้นมีชื่อก่อนเพราะว่าเพิ่งกลับมาก็จะเป็นระบบนี้ก่อน ต่อคิวนิดนึง
ต่อคิวนะ
อืม
ส่วนไอ้ข่าวที่บอกว่าเฮ้ยที่ไม่ส่งลงเนี่ยเพราะว่า บีบให้เช็คย้ายเนี่ยญี่ปุ่นมันมีแบบนี้เหรอ
ไม่มีญี่ปุ่นเขาซื่อๆตรงๆถ้าเล่นได้ก็ต้องให้เล่นนะเขาตัวแบกขนาดนี้
ใช่ป่ะ ก็ใส่เบอร์7ด้วย
เออ
ไม่ได้มีบีบย้ายแน่นอน
ไม่มีไม่มี
เพราะว่าหลายคนบอกบีบย้ายแล้วพี่คิดไงกับอิวมาสะกับแบบใช้งานสุภโชค
ก็ตามสไตล์โค้ชญี่ปุ่นแหละ
เป็นไงคือ
ตอนนี้แค่ pattern ยังหาไม่ได้อยู่
ก็คือ
บางเกมก็หน้าคู่บางเกมก็หน้าสามเอออะไรอย่างเงี้ยก็อาจเขาอาจตอนนี้เขาอาจจะขึ้นเขาเรียกอะไรนะขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นที่เขามีก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้สถานการณ์ทีมข้างในใครเจ็บบ้างเพราะว่าเห็นล่าสุดจอร์ดี้ซานเชสก็มาแล้ว
กลับมาแล้ว
แสดงว่ามันต้องมีคนเจ็บอยู่
คนเจ็บ
อืม
ก็เลยก็ต้องรอดู
ไม่งั้นเนี่ยพวกคิโดะอะไรเนี่ยเด็กๆมาก่อนแล้วเออ
แล้วฟอร์มเช็คในฤดูกาลนี้พี่ทีมมองว่าไงบ้าง
ก็ด้วยอาการบาดเจ็บ มันอาจจะกวนใจอยู่นะตั้งแต่กลับมาจากทีมชาติ
อืม อืมอืม
กลับไปเข้าร่วมทีมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ถือว่า อีวามาสะก็ยังเป็นโค้ชที่ให้โอกาสนะ
ให้โอกาสใช่ไหม
เออให้แล้วให้โอกาสทุกคนด้วย อย่าง บากาโยโก้ก็เริ่มมาแล้ว
ก็เริ่มมา
ทีมกงฮีก็เริ่มมาแล้วอืม
อยู่จนจบฤดูกาลไหมอิวามาสะ
ถ้าระบบญี่ปุ่นนะแล้วฟอร์มประมาณนี้ ก็ยังเรียกว่าพอถูไถ
อยู่จนจบอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนอืม
ญี่ปุ่นนี่จะเป็นไทยลีกแม่งไปแล้วอิวามาสะ
เออ
เพราะอย่าลืมจริงๆตัวซัปโปโรมันลุ้นเลื่อนชั้นได้
ไม่มันก็ด้วยเงินที่มันอาจจะลดลงด้วยเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเขาประกาศนโยบายสโมสรเลยนะ
อ๋อลดลง ว่า
ว่าเขาจะบริหารงานในทิศทางแบบไหนให้แฟนบอลได้รู้เพราะว่าหลังจากปลดมิกามิ
เหรอ เออ
อาจจะมีประธานคนใหม่ขึ้นมาโครงสร้างฟุตบอลมันเปลี่ยนไป
เออ เออ
วิธีการบริหารงานที่เอาที่ตอนนี้เป็นเจ้าของชิโร่โคบิโตะ
มาทำ
เอามาทำเขาก็มองภาพของคือเขาแยกกันเลยนะ
อ๋อเหรอ
ภาพของธุรกิจเขาจะทำยังไงภาพของทีม แล้วก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่งบริหารช่วยกัน
ก็เลยแยกกันชัดเจนเลย
ชัดเจน
โอ้โหก็เรียกได้ว่า
ตอนนี้เงินสำคัญที่สุด
เลื่อนชั้นไหมซัปโปโร
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้แต่คงไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วถ้าทรงเนี้ย ยังจับฉ่ายอยู่
ยังจับฉ่ายอยู่
นี่ให้พิธีมายืนยันเองเพราะว่าหลายคนสอบถามผมพูดก็ไม่ค่อยเชื่อบอกว่าเจ็บเจ็บนี่พิธีที่สายตรงอย่างสุภโชคก็ยืนยันมีอาการตึงร่างกายไม่สมบูรณ์ เลยไม่ได้ลงไม่ใช่ถูกบีบย้ายทีมไม่ได้แบบโค้ชไม่ใช้นู่นนี่นั่น
ไม่มีแต่ว่าไอ้พวกเวียดนามนะเห็นใส่กันใหญ่เลยเดี๋ยวไปใส่ด้วยเดี๋ยวก่อน
เวียดนามมันเต้าข่าวนะ
เต้าข่าว
ขอบคุณพิธีมากนะครับที่มาพูดคุยกันนี่ชัดเจนแล้วนะแฟนๆพิธีอัปเดตให้แล้ว